ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Roblox นะทุกคนแหมไม่ได้เล่นนานเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า map ชื่ออะไรวะเอาช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับไอ้แปะและไออูเหมือนเดิมนะ อีกคนไม่อยู่นะเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าคลิปนี้โคตรนานเลย
One
เชีย
three
อุ้ยหันหน้าโอ้โหยากเลยนะเนี่ยโอ้โห ระดับความสมจริง
เชีย
อ๋อ
วันนี้เราก็กลับมากับ มีแวมไพร์มีเกตโทแล้วก็มีแป๊ะโลบอก
<laughs>
กูคอนเซปต์ไป ปอนผีปอนผี
เฮ้ย
ไอ้เฮียเสียงเหยียบหิมะตกใจหมดเลย
เหลือคน เฮ้ยแวมไพร์กลัวเฮียอะไรพวกมึงอะไอเฮียพวกมึงสู้กับผีทั้ง
เฮีย
ไหล
คู่อะ
แวมไพร์กลัวผีนะเว้ย
เออกูเป็นพระปลอมไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่ละคนช่วยกูไม่ได้เลยนะ มีแต่ skin นี่เลย
ชุดนี้มันชุดฮาโลวีน <laughs> กูไม่ใช่แวมไพร์จริง
ไอ้เหี้ยปอนนะ
กูก็เป็นพระปลอมไอ้เหี้ย
ไอ้นี่คอนเพลย์ไอ้เหี้ยมึงอะ Roblox สุดละไป
เออ
แล้วเกี่ยวเฮียอะไรกับเป็น Roblox อะ
แล้วมึงถือตะเกียงได้ไงเนี่ย
คนที่หนึ่งไงเฮีย
นิ้ว
มันเอาแปะมืออะดูดิ
อ่ามือเหนียว
มึงถามไอ้เฮียปอนนี่บูลลี่กูว่าแปะมือแต่ว่ามึงไม่จับเฮียอะไรเลยนะ
เอามันก็ห้อยๆได้นะเว้ยมือไอ้เนี่ยมือปูอ่ะ
อ้าวอ๋อมีไฟฉายนี่ว่ะมีทั้งตะเกียงกับไฟฉาย
มันได้ตังค์เลยเหรอ
เออเฮ้ย
โอ้ชิต
ทำไมอันนี้เหมือนเป็นแบบ
IBC บริษัทอะไรสักอย่าง
เฮ้ยวาร์ป
อ้าว
ไอ้แบกจมดินหายดูกูมึงดูกูมึงดูกู
อ้าว
วาร์ปวาร์ป
มันจมดินหายใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เชี่ยถ้ามัน
เราเรา
warp เข้ามาทีละคนก็แปลว่าให้เพื่อนไปเปิดประตูให้ก็ไม่ได้ดิเราต้อง warp ไปเอง
เออว่ะใช่ไหม
ฮัลโหล
เบาเสียงมึงนะกลัว
เสียงมันสยองจังเลย
<laughs> นั่นเด็
ก็มันถ้าใส่เสียงเฮลบี้มามันก็ไม่น่ากลัวดิ
เสียงมันบิว เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเวลาย่อปุ๊บตัวเราหายไปทั้งตัวเลย
มันคืนเราไปครึ่งตัว
เราไม่ได้ย่อนะตัวมันแบบจมอ่ะ
อ้าว มันต้องกดอีกครั้งนึงด้วยเพื่อ
เฮ้ยหุ่นยนต์
อ๋อวิ่งได้ด้วย
Good morning อูซุยเก้า อ๋อต้องนับตัว ABC เนาะ คุณมาสายไป937วันน่ะ
โอ้937เลยเหรอ
แล้วทำงานที่นี่อ่ะ นำสิ่งนี้ไปห้อง power
อุ้ยประตูเปิดเอง
ใช้ประตูทางซ้ายและขอให้มีความสุข
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ประตูนี้
ไม่ใช่ ไปได้เหรอ
อันนั้นมันคืออะไรอ่ะ
หลบ
<laughs> กูว่าใช่แน่เลยหลบผีตรงนี้ กูว่า
ฮัลโหลอุ้ยแป๊บหนึ่งเดินถอยแป๊บ โอเคเอามา
ไปไปดิเออ
โอ้
เป็นพระมึงก็ไปก่อนดิต่อให้เป็นพระปลอมพวกกูก็
เฮ้ย
Roblox เหมือนกันอ่ะ
นะโมโน ไอพวกลิงกังลิง
เออ กูเป็นแวมไพร์
<laughs> อ๋อ
การวิจัยทางชีวภาพอย่างที่หนึ่งเจ้าตัวนี้ขนาดใหญ่กว่ามนุษย์แถมร่างถูกปกคลุมไปด้วยผิวหนังที่กำลังสดๆแขนถูกเปลี่ยนให้เป็นกรงเล็บเพื่อการเอาชีวิตรอดมีความดุร้ายสูงและจะโจมตีทุกคนเมื่อพบเห็นโปรดหลีกเลี่ยงถ้าเป็นไปได้ มีความสามารถที่จะเปิดประตูที่ไม่ได้ถูกล็อกไว้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยฉลาด นี่คือมอนตัวแรกแน่เลยที่เราเจอ
อยู่หน้ากระต่ายกันหมดกันเอง
เอาเป็นว่า
8,000กับ2
เฮ้ยมีห้องอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวนะเก็บตังค์ก่อน
เก็บของให้หมดก่อนบอล
เปิดไม่ได้ว่ะโอเคไปเก็บของก่อนแล้ว
เฮ้ยไปอย่ายิ้มดีน่ากลัวนะเว้ย
ตรงนั้นประตูล็อกอะทำไม่ได้เราต้องไปทางนี้ อุ้ยอู้ ปรับไม้แป๊บ
สะดุ้งมันนึกว่าผีไอ้ควาย
อู้กูเห็นอะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยมาดูดิ
กูซ่อนหลัง
แป๊ะมาดูอ่ะ
มันมาอ่ะ
ยังมันอยู่ประตูตรงนั้นอะแต่มันคืออะไรไม่รู้อะมันไม่ขยับเลยว่ะ
ไหน ไอ้แป้แม่งไม่ต่างจากกูเลย
อ้าวหุ้ยอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นไหมทางซ้ายอะประตูทางซ้ายน่ะ
คนเหี้ย
มึงเห็นอะไรขยับไหม
ไหน
มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ห้องเมื่อกี้เลยเราเข้าไปใกล้ๆมันจะทำร้ายเราไหม
ไหนวะ
กูว่าเลย
ไอ้ตุ๊กตากูตกมาหมดเลยเหี้ยทุกตัวเลย
เออไปยังวะ
เฮ้ยหุ่นยนต์ไม่ช่วยกูหน่อยเหรอไอ้เหี้ย
ตุ๊กตากูตกลงมาล่างหมดทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้กูจำได้ละไอ้ด่านนั้นแน่เลยที่เราหลบหุ่นยนต์เนี่ย คล้ายๆแฟนไดแฟนดี้ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเออคุ้นๆเนาะ ใช่ดูคุ้นๆเนาะ
ที่ puzzle นี่มันยากๆแหละ มันอยู่ห้องไอ้อูนี่หว่า
เออ
มันเปิดตู้หามึงอยู่ว่า
ไอ้อะเอาออกได้ยังวะ
ไอ้เหี้ยมันคานแล้วมัน
แป๊ะมึงอยู่ไหนอ่ะเราเหรอ
อยู่ตรงประตู
วิ่งไม่ได้ไอ้แป๊บมันอยู่ไหนเจอกู เจอทำใจไม่ทันเมื่อกี้กูนึกว่าหลบทันแล้วอะ
มึงตายเหรอ
ตายดีเหี้ย
<laughs> มันจูบกูอยู่ตรงนี้ไอ้กูออกไม่ได้กู
แล้วทำไงอะ
นั่นดิ
ไม่มันหากูอยู่
มัน มันล่อมึงเหรอมึงล่อไว้ใช่ไหมเอ้ยอูนั่นมึงออกได้เลยถ้ามันล่อไว้อะ
ไอ้แป๊ะอยู่ไหน
มันอยู่หน้าห้องเนี่ยไอห้องหุ่นยนต์อะ
อยู่ตรงหุ่นยนต์ อยู่ตรงรูเล็กๆที่เราเคยมุดเข้าไปอ่ะ
โอ้มึงสามารถออกได้เพราะมันไม่เห็นมึงมันไม่ขยับไปไหน
มึงด้วยปอนมึงเป็นผู้พิสูจน์
เออมึงลองย่องผ่านมันหลังมาผ่านหลังมันมาดิ ถ้ามึงรอดกู
เออมันเอออูได้มันติดไอ้แป๊ะมันเดินติดเลยมันติดอยู่หน้าห้องไอ้แป๊ะเลย
อ้าวมันติด ไหนไหนไหนคานมาห้องนี้ดิ
ให้อูไปไกลๆสักแป๊บหนึ่งแล้วมึงค่อยเดินตามไปดิ
เออโอ้ไปไกลๆก็ได้เดี๋ยวกูจะเดินตามไป
มารับหน่อยคนหนึ่งกลัวนี่
ไอ้เชี่ยถ้าเกิดออกไปมันกลัวหายติดบั๊กอะดิ
ไม่หายเชื่อกู
เอ้ยไม่หายเชื่อกู ตายมากี่ครั้งกับคำว่าเชื่อกู
เชื่อใจอ่ะ
แปะอยู่นั่นไว้
อยู่นี่อยู่
อู้มาได้อู้มาได้
ได้ใช่ไหมได้ได้ได้
เชื่อแล้วกูก็ติดตรงนี้นะ
เออมึงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยใช้จังหวะนี้เป็นประโยชน์
บอลรอหน่อย ต้องยอมปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนนี้ไม่มีอะไรตัน
แปะอยู่นั่นแหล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 ะไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉย
ติดที่อะไรเนี่ย ถ้ากูมาติดที่อะไรนี่
แต่มันหายติดบอกกูนะ
ได้กูอยู่ตรงนี้ยาวๆอ่ะนอนจ้องหน้ากับมันอ่ะ
ไอ้กูบอกเลยว่าตอนที่เราเล่นแบบเก่าแม่งหาทางออกยากมากเพราะมันเดินวนไปวนมาเงี้ยแหละ
ไม่กลัวอยู่กูอยู่
เฮ้ยฮัสเซน
จงแก้พันต้นเพชรเป็นตัว
นี่ ดู
ดึงคันโยกดิ
ไปดิการ์ด
เออไปเปิดห้องนั้น
เก็บกันมันเลยเฮียแล้วกูอ่ะ
อ้าวช่วยไม่ได้
มึงชอบ AFK เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เอาเยี่ยมเลยอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเข้าทางเฮ้ยไหนอ่านไหนโน้ตเลยดิใน ระหว่างหัวมุมทางเดินเราเจอกับอสูรกายที่น่าดุร้ายถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างแบบมนุษย์แต่มันไม่เหมือนพวกเราเลยเราจะได้ยินเสียงกรีดร้องดังไปทั่วโถงทางเดินที่พวกมันอยู่
ไม่ใช่ตัวตะกี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เนาะ
นี่เปิดไฟเลย งั้นเราไปใส่นั่นก่อนไหม
ไม่ใช่อะไรกัน
เอ้าเออเอองั้นเดี๋ยวกูไป
เฮ้ย
เดี๋ยวกูกลับไปใส่
เสียงอะไรอะ
มาอยู่กับกู
ไม่มี
โอเค โอเคอยู่กับมึง
อ๋อมีอีกตัว
<laughs> คำทางที่เราลัดก็ต้องอยู่ด้านหน้านี่
ใช่ นี่ปะ
ความรู้สึกมันบ่งบอก
<laughs> ใช่ ทำไมวะน่ากลัวนะเออตันเหรอ
มีหนังสืออยู่
มีตัวใหม่ปะเนี่ยไม่เอานะ Plan B อ๋อมันคือเนื้อเรื่องว่าโรงงานนี้กำลังจะแตกเป็นเสี่ยงเราต้องรีบหนีไม่งั้นเราจะสูญหายชั่วกับชั่วกัน แล้วไอ้ห้องที่เราออกมานี่ตรงไหนอะ
ในห้องนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยข้างในนี้มี puzzle นี
เคลียร์ไปเคลียร์เพลินเลยเล่นโทรศัพท์
่
จะส่ง TikTok ให้ดู
<laughs> ไปดู เฮ้ยกูว่ามีความเป็นไปได้ว่าถ้าเราล่อผีมาที่ประตูอะแล้วเราขังผีไว้จุด A อะ เราจะชิลเลยตรงนี้ เฮ้ยมึงได้บูการ์ดเหรอ
อืม
ได้เหรอเรามีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มีแค่เลสไม่ใช่เหรอ
ขังผีเหรอ
ในบูแล้วอะ
จะขังไงวะ
ก็คือขังให้มันอยู่แถว A อย่างเดียวไงแถวแรกอะ
อู้ทำไมเสียงมัน
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
<laughs> ทำไมเสียงมันน่ากลัวกันนะเมื่อกี้
ไอ้นี่
มันเหมือนไอ้เหี้ยเสียงมันโหมโลเมื่อกี้
แล้ววิ่งมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ตกใจหมด
เหี้ยมันให้เสียงแบบ
เคลียร์เปล่า
เคลียร์ อ่า เว้ยแค่เสียงเซอร์ราวใช่
ปอน
อ๋อที่มันติดติดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็ซึมนะ
เออใช่
ผีหาย
ก็เฮียแหละ
นั่นอะไรอ่ะ
หยอก
เอาเงินในเงี้ยตกใจหมดเลย
กลัวไปหมดแล้วขี้ขึ้นสมองแล้วมึงอะ
ไอ้เอ้ยเนี่ยเจอละ
โอ้ยใครจะไปคิดว่ามันจะมี สองตัวทำไมได้บูกายเหรอวะ
ใช่เลย
หมายถึงมันแสดงว่ามันแบบเราไปได้หลายทางปะ
มันก็ไปต่อ
โหเราไปลึกเลยแป๊ะโรบอกมันโดนแบบ
เออไปลึกเลยอ่ะ
ตรึงวะ
ผีมันเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถ้ามันกลัวโดนลากคอแล้วนะ
ติดติดอุ้ย
มันลึกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะเห็นกูดักรอ
ต้องไหนอ่ะเอาอันนี้ก่อนป่ะ นี่ไง
นะเดี๋ยวนะเออ ติดติด
ทำไมกันนะทำไม <laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี
รอ รอเสียงมาถ่ายแป๊บนึงโอเค
่
อู้
เอ้าเฮ้ยกูไปไม่ได้
อันนี้เฮียนะ อันนี้เฮียนะ
อะไร
เสียงมันยิ่งเดินเข้ามามันยิ่งเนี่ย
ไม่ไป
ไอ้เฮีย
<laughs> ไปเลยกูไม่ไป
มึงเราเดินเข้าไปกับกูดีตรงเนี้ยแล้วมึงจะ
กูไม่ไป
ไอ้เฮียนะทำไมมันเป็นเสียงงี้วะมึงรออ่ะมึงเดินไปกับกูนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแวมไพร์กลัวผี
เฮ้ยเฮียก็เสียงมันเฮียจริงอ่ะ
<laughs> แวมไพร์กลัวผี เดี๋ยวกูรอแก้ puzzle ให้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ก็ผีมันอยู่ที่แป๊ะไม่ต้องกลัวหรอก
อันนี้เฮียนะกู
ใช่ผีที่โก
อันนี้เฮียจริงเดี๋ยว
บรรยากาศมันบิ้วเฉยๆป่ะ
นั่นเหรอ
บิวบิวให้มึงกลัวไปงั้นแหละ
ไอ้แปะกูว่าตรงเนี้ยมันน่าจะไม่มีอะไรละถ้ามึงออกมาแล้วก็น่าจะมันผีมันน่าจะวนอยู่แถวห้องละ
อันแน่
งั้นเดี๋ยวเราไปรับไอ้แปะก่อนไหมเดี๋ยวแปะไม่ได้เล่นนะ
อันแน่ เอ้ยเหตุผลเยอะเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊ะไม่ได้เล่นนะเราไปช่วยแป๊ะก่อนไหม
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บของทำ puzzle แก้เสร็จแล้วก็ค่อยไปรับไง
จริงแค่นี้เดียวเองเนาะ
กันมึงมากับกูก่อนดีอันนี้
กูยืนรอตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมีคนมารับเลย
ก็นึงกูจะเรียงไว้ไงเธอไอชิ้นที่ขาดวางปุ๊บเสร็จเลยนี่กินไปละ
มันบิ้วยังกับว่าจะมีอีกตัว
ไม่มี
เดี๋ยวนั่นคืออะไรวะ เฮ้ยไอ้อูก็เหี้ย
อะไรอะไรกลับมา
ไปแล้วก็ไปแล้ว กูเห็นไฟฉายใครไม่รู้อยู่ข้างใน
อ๋ออ๋อไอ้นั่นไงไอ้ตัวที่กูอ่านเนี่ยไอ้ตัวที่กูที่บอกว่ามันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่มันไม่ใช่อ่ะ
กูว่าไปรับไอ้แป๊ะดีกว่า
โอ้ กูกลัวเวลาไปแปลเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยพวกมึงต้องเปิดไพ่ตายแล้วเหรอ
เออมันต้องช่วยแล้วเว้ยเพราะมันน่ากลัว กู standby อยู่หลังบาร์ละ
แป๊ะตายยัง
ยังไม่ตายเลยเพื่อน
งั้นตายเลย <laughs> มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ <laughs> กูหลบอยู่ในตู้
เฮ้ยเอ้ยนี่แปะฟังกูนะถ้ามึงตายปุ๊บพอมันไปนะมึงเดินมาห้องแรกที่เราเข้าจำได้ไหม
เออ
ฮะ
แล้วมึงเฮ้ยผี
ทำไมอ่ะ มันตามกูเหรอ
อย่า
เป๊ะ
ทางขวา
เดินถอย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 
อ๋อมันเดินกลับมาแล้วที่มึงเปิดประตูเมื่อกี้
ถ้าวิ่งมาทางเดินเดี๋ยวกูเปิดประตูให้
แป๊บมันเดินมา
คือกู
พวกมึงจะ
ทางเนี้ย
ต้องไปซ้ายหรือขวาปอน
ได้เห็น
เฮ้ยเย้ยทำไมมันเจอกูอีกแล้ว
อย่าไม่รอ
อย่าแม่
เฮ้ยลงมาทำไม
ไอ้โดดได้อูโดดได้
จ้า แต่ หัวหลุดเราบอกเขี้ยวแวมไพร์หลุดหมดเลย
ไอ้แป๊ะ
ชิวๆน้องชิวๆน้องอ้าว
ไอ้เหี้ยเขี้ยวแวมไพร์หลุดหมดเลย
ชิวน้อง ไปเลยไปเลย
ไอ้แป๊ะ อย่าทำอย่างนี้
เฮ้ยไอ้แปรไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยกูวิ่งละวิ่งไปนี่ละ
วิ่งไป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 
ไอ้แป๊ะกำลังจะตาย เฮ้ยมันวิ่งเท่าไอ้แป๊ะเลยเหรอ
ไม่เราวิ่งกระโดดเร็วกว่า
อ่ะจริงดิ
เหี้ย
เนี่ยกูวนได้ทั้งห้องแล้วเนี่ยชิวๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
วิ่งยิงตามหลังกูอยู่เนี่ย
มันวิ่งตามหลังกูอยู่ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะเอาใหม่ละไอ้เหี้ยแล้วมัน
มันอยู่ในห้องไหนมันอยู่ในห้องไหน
เข้าห้องเหลืองได้เหรอ
ได้มันเข้าได้
เข้าได้หมด
ไอ้แป้มึงอยู่ไหน
ไอ้มันไล่แปะติดหลังเลยกูบอกเลยไอ้อูหนีแล้ว
เฮ้ยไม่เอาอย่าอยู่กู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสกูบี้ดูอะ
โอ้มัน
ไอ้เหี้ย
What's Scooby Doo
พอดูพอดูพอดูดู
Where are you เย่ละกู
โอ้ยแล้วมึงอย่าล่อมันห้องเหลืองดีมันห้อง safe เรา
ไปไปไปเดี๋ยวกูเล่าไปแล้วเดี๋ยวเร็วเร็ว
เฮ้ยแพ้ตามมาตามมาตามกูมาตามกูมาเดี๋ยวเราจะปิดประตูขังมัน
มีห้องนี้ไหม
เดี๋ยวจะปิดประตูขังมันตามมา
มันวิ่งเท่า
กูเคย
ตามมาตามมา
ไอ้แป๊ะเลยนี่ว่ะไอ้แป๊ะมึงอย่าลดการ์ดเด็ดขาดนะอย่าลดการ์ดเด็ดขาดนะ
ปิดแล้ว กูเคยปิดแล้ว กูเคยปิดแล้วมันไม่ติดเลยโอ้
เฮ้ยมันติดประตูกูใหญ่ประตูกูใหญ่
แต่ว่ามันติดหลังไอ้แป๊ะ
เฮ้ยทันกูกะจังหวะดึงปุ๊บคันโยกลงปุ๊บเรารอดนี่
ไอ้
เอาไหมเอาไหมวนอีกวนอีก
แป๊ะตายยัง
ไอ้เพื่อนมันตายเลย มึงช้าแค่นี้หน่อยมันกินมึงแน่ ไอ้เหี้ย ทำไมมันใกล้เรื่อยๆวะมึงไม่หันไปดู
ทำไมดี
เฮ้ย ไม่ปิดแม่ง
แป๊ะ ทำไงดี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 
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไงดีอ่ะเหมือนแบบต้องตายอะไรประมาณเฮ้ยแป๊ะกูรู้ละมาห้องเหลืองแป๊ะ
เอ้า มึงจะล่อ
ลองดูไหม มึงคิดว่ามันจะเข้ามาได้ไหมอ่ะ ถ้ามันอยู่ด้วยกันสองตัวมันได้เหรอ
ได้
ในที่มืดเหรอเฮ้ยแต่มันเข้ามาได้นะเว้ยมันเข้ามาไล่ในห้องเหลืองได้นะ
งั้นลอง
ไม่มีอะไรให้เสียแล้วแป๊ะ <laughs> วิ่งเข้าไปเลย ไหนๆก็โดนไล่ละโดนสองตัวจะเป็นอะไรไปวะ
แม้ว่าอากาศเนี่ยจะยังเหน็บหนาวสักเท่าไหร่
เชีย ความคิดที่เฮี้ยมากเลยโดนไล่สองตัว
ไอ้แป๊ะ
ตีกันเองเลย
เฮ้ยมันติดบักอ่ะ
อยู่ไหนกันนะห้องเหลืองเหรอ
อยู่ห้องเหลืองแล้ว
เออไปสุดนู่นข้างในแล้ว เกิดมาคู่เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปเข้าได้ห้องเลย
มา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  มันมาห้องเหลืองได้นะเว้ย
เก็บไฟก่อน เก็บไฟก่อนไป แล้ว
save save save
นี่ไป
ประตู
save ปิด
เลยไปเลยปิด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 
save
ไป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  ห้องนี้
ห้องนี้มีอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเหี้ยเหมือนกัน
แต่ห้องนี้มันบิ้วอะ
ไอ้ทางขวาถ้าเดินไปทางขวาเลยมันติดนะเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ต้องอย่าขวาสุดไปซ้าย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 
เฮ้ยเดี๋ยว ตันในสัตว์
ขวาตามมา
อ้า
ไอ้แปะ สตีเลยแปะ
ตัวขาดครึ่งเลย
สตีเลยสตี
แล้ว
เออ
ประตูปิดประตูปิด
แย่แล้วแย่แล้ว
รอด
บอกไว้บอกไว้เฮ้ยตัวนี้ต้องเปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อนต้องหมุน
รอดเหรอรอดเหรอบอล
รอบไปเก็บของ
ก่อน
puzzle เลยกูจะได้ใส่ให้
รอดเหรอบอลรอดเหรอ
รออยู่รออยู่เปิดประตูดิประตู
1/4
1/4
อ้าว
แม่เย็ด
มี เลย
ตรงนี้ปลอดภัยเฉย ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
กูปวดฉี่อ่ะกูขอไปฉี่กันได้ไหม
จริงหรือเปล่าจริงไหม จริงหรือเปล่า
กูปวดฉี่มากเลย
ปลอดภัยจริง
มันเป็นไปได้ไงวะอยู่ดีก็วิ่งตามหลังมาแบบอย่างกับหนังผีเลยอ่ะ
ไอ้แม่งี
เป็นผ
ช็อต feel
ไอ้เชี่ยกูนึกว่าแบบเป็นจุด save แล้วแม่ง
กำลังวางแผนอยู่แม่งมาเฉยเลยอย่างเฮีย
มันได้ยินตอนเราปิดประตูแน่เลยว่ะไม่คิดว่าไง
ว่า มันเดินลงของมันอยู่แล้ว
แม้ว่าคืนนี้จะยังเหน็บหนาวสักเท่าไหร่
มึงลองเดินเข้าไปดูดิ มันจะตึ้ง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 
เหี้ยอะไร
เราไปตาย
เฮ้ยไปกันด้วย
ตายเหรอ
กูก็ไม่รู้เรื่อง
ไป
part หนึ่งเลยดิ
กูก็ลืมเหมือนกัน
โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ยไปเร็วๆมันสองตัวอยู่ด้วยกันเลยมันมาห้องนอกแล้วไป
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้บอสไอ้แม่ง
วิ่งวิ่งวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวไปห้องเดิมไปห้องเดิมไอ้เชี่ยตัวเหลืองก็วิ่งออกมาด้านนอกแล้ว
เฮ้ยแป๊ะไปกูรอกูหน่อย
ไอ้เชี่ย
แป๊ะอยู่ไหนอะ
โอ้โห
มันเป็นห้องเชื่อมกันไอ้
ไอ้ป๊อปเปิดประตูเร็ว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 
อูมาแล้วมันเป็นห้องเชื่อมกันที่กูไปเมื่อกี้ไอ้ที่ห้องที่มึงอยู่บอกว่าอยู่สุดอะ
ผิดทางเพื่อนผิดทาง
เอาไปไปไปมึงรู้ทางไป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 
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลย
ตึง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 เราต้องตรงไปแล้วว่าซ้ายสุดแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยใช่ไหมปอน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ตันเหรอตรงนี้ตัน กูตัวเหี้ยอะไรจู่ๆ จะจู่เหี้ยแล้วไม่รอดเลย
แล้วเมื่อกี้ทะลุไหนปอนเมื่อกี้ทะลุตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเออไม่ใช่ไอ้นั่นมันหุ่นยนต์
ไม่ใช่แล้วหุ่นยนต์
เนี่ยทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ยทะลุเนี่ยตรงนี้
เอฟแม่ง
งั้นเราก็ไปทางนี้ดิไอ้เหี้ยจะไปอ้อมหาแม่มึงเหรอไอ้
เฮ้ยไปทางนี้แทนไปทางนี้
อ๋อ
ควายเอ้ย
อ้อมมาจุดเกิดโอเค
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยตัวเหี้ยนั่นน่ะ อันนี้คือ
แต่มันจะตะโกนทีนึงก่อน
นี่ไง เฮ้ยมันตามแพะมันตามแพะ
รอดรอด
พออยู่ไหน
กูอยู่หน้ามึงอะ
กูปิดตัว
โอเคมันอยู่
ว้าย
เฮ้ยมันตามกูมันตามกู
โอเค
ไป
จังหวะนี้วิ่งสวนเราวิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้าย
อ้าว
หาท่อ
อ้าวมันเลิกตามอะ
ด่วนๆ เอาไอ้เหี้ยแม่เหี้ย
เฮ้ย
โอเค ไอ้เหี้ยมันมีอีกตัวอยู่นี่วะ เฮ้ย ท่อสุดท้ายท่อสุดท้ายหมุนอยู่หมุนอยู่ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเร็ว
เราจะเปิดไหนวะ
เดี๋ยวลูกกูออกไงอะ
เปิดตรงที่มันปิดอะตอนแรกอะเปิดตรงที่มันปิดตอนแรกอะปอน
เฮ้ยอยา
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
เจ้านี่
แป๊ะแป๊ะพี่
มันมีที่หลบตรงนี้เพื่อน
เฮ้ยกูเข้ามาได้แล้วแปะอ๋อ
เฮ้ยอ้าวนี่กูอยู่ห้องเซฟมาไม่ได้ไม่ได้กูเฮียแล้วเดี๋ยว
โอ้ กูได้วาวแล้วกูได้วาวอะ
ให้ต่อว่าไปไหน
ไปจำห้องเหลืองอะพัซเซิลอะ
ว่าไปห้องเหลือง
ไงวะงงวะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรปอน
งง งงแดกเลยอันนี้อันหนึ่ง
อ๋อกูเล่นเป็นกูเล่นเป็น อ๋อเดี๋ยวพยายามจะต่อเราต้องต่อสีอะไรอ่ะ
พ่อมึงมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ปิดประตูเลย
เสร็จยัง
ยัง
ต่อสีอะไรเราต้องต่อสีอะไรอ๋อต่อสีเขียวไปนี่แล้วก็มาด้านบนมั้ง
เร็ว
ต้องให้ไปเขียวทั้งตารางใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่จริงใช่ไหมโหมันอยู่หน้าห้องเราเหรอ
ใช่แต่มันไม่เข้ามาเว้ยเพราะมันไม่รู้มันไม่เช็คหรอก
เงียบไว้
โอเค
มันไม่ได้ยินเสียงขนาดนี้ เฮ้ยมันบอกกู ไปละไอ้เหี้ยแม่
อันนี้นะ
เฮ้ยไม่หยุดเฮ้ยเดี๋ยว
มันกรีดแล้วกูวิ่งยาวแล้วกรีดอย่างงี้
เจ้า เจ้าอย่า ขอร้องขอร้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งขอร้อง
กูรอดกูรอด
แปะแปะแปะรอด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 
เฮ้ย กูรอดเหมือนกัน
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
ทำตัวเงียบไว้ปอนเดี๋ยวมันจะไปมันไปแล้วมันไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมถ้ามันพ้นสายตามก็ไปแล้ว
SCR ว่ะไม่ใช่ SCP แต่เป็น SCR
แรง
เออไม่ไปวะ
<laughs> เออตายเลยไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยแล้วพอนี่อย่างงี้เดินอย่างช้า
เออ
เร็ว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 
ไปไม่ได้มันอยู่ทางซ้ายเรา เมื่อไหร่จะไป
ถ้ามันหันหลังเราเดินผ่านได้นะเว้ย
เฮ้ยอ๋อถ้าเราไม่ได้อยู่ทางด้านหน้ามันจะไม่เห็นเลยเว้ยถ้าเราย่องแบบหลบตู้เงี้ย
ใช่
ไปไปไปเออเออเออ
ย่องเหรอไอ้เชี่ยเป็นไปได้ไงวะเราจะเห็นได้ไงเนี่ย
ใช่
มันต้องทำให้เป็นเขียวอ่ะ
มันต้อง เอาได้แล้ว เอากูฉลาดเกิน
อ่ะเปิดแล้วเหรองั้นเราสับตีนแตกไปเลยไหมไป
เออ
เฮ้ยเชี่ยมันอยู่ด้านหน้าเราไปไม่ได้
ไปดีเหี้ย
เอา
สวัสดีแม่เย็ด
ของกู save แล้วอ่ะพวกมึงว้ามาปะ
อ้าว
ไปไหน
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อไป
จบ
คือ
part สองไป part สอง
จบไหมโอเค เฮ้ยคือแก้เสร็จมันจะเปิดประตูนั้นแล้วมันเป็นลิฟต์เว้ยแล้วมัน save part หนึ่ง
โอ้เออเออ
โอ้ my god
ดีมากซาโตรุนี่ เฮ้ยแวมไพร์เออจริงก็ลืม
เคลียร์ไรกูแวมไพร์ อ่า
อันเนี้ยแปะ
ทำไม
บัวแมน
<laughs> หมูเป็นเหี้ย
<laughs>